มันจะกลับมาในอยู่ในจุดราคาที่สมเหตุสมผลสมดุลแน่นอน
ครับ เพราะเหตุนี้ไหมเราถึงเป็นที่หนึ่งยอดขายเนี่ยดูสิเป็นอันดับต้น
ครับ ต้องโชว์ของนิดนึง
ยัง
อันนี้กล้าพูดได้เลยว่า GWM Iconic รามอินทราเป็นที่ที่สามารถ
อืมอืมอืม
แก้ไขงานปัญหาให้
อืมอืม
ได้จบ
นี่ สวัสดีครับกลับมาเจอกับเล่าเรื่องรถ
สวัสดีครับ
TALK อีกแล้วนะครับ TALK ของเราวันนี้ครับเปลี่ยนมานอกสถานที่คลิปที่แล้วเราคุยกับอาจารย์ตั้มไปวันนี้เราคุยกับพี่โน้ตครับเดี๋ยวให้พี่โน้ตแนะนำตัวสวัสดีครับพี่โน้ตครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับผมชื่อโน้ตนะครับจุฬพัฒน์สัมโภชานนท์นะครับ
สวัสดีครับ
General Manager ของ GWM Iconic รามอินทราครับผม
นี่วันนี้เรื่องของเรื่องอ่ะอยากรู้อะไรใช่ไหมพี่เอ๋อยากรู้มากเลยว่าทำยังไงปีที่ผ่านมาตัว GWM Iconic รามอินทราเราอ่ะ
ครับ
ถึงเป็นอันดับหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยให้เพื่อนๆรู้กันว่าที่เนี่ยมีจุดเด่นยังไงหลังจากที่เราได้เคยทำไลฟ์ไปในครั้งที่แล้วเอกเคยมาไลฟ์ที่นี่นะครับมาคุยกับสัมภาษณ์เซลล์มาสัมภาษณ์ลูกน้องพี่แหละล่ะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
เฮ้ยเป็นยังไงขายเป็นไงโอ้ก็ได้คำตอบที่ดีแล้วก็ได้อีกหนึ่งมุมมอง
ครับ ครับ
วันนี้ล่ะขอเอาผู้บริหารนะครับมาพูดคุยกันนะครับแต่ว่าอย่างแรกครับพี่โน้ตครับเราคงต้องคุยก่อนที่จะมาคุย
ได้เลย ยินดีครับ ครับ
Iconic รามอินทราเราคงต้องคุยในเรื่องของตลาดแนวโน้มของรถไฟฟ้าก่อนเพราะว่าในตัว
ครับ อืม
GWM เราเนี่ย
ครับผม
มีรถไฟฟ้าด้วย
ใช่ครับ
มีรถตัวไฮบริดด้วย
ใช่ครับ
นะครับ plug-in ก็มี
ถูกต้องครับ
ก็ครอบคลุมเลยนะ
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยสถานการณ์เป็นไงพี่ในปี 2060 24 นี้
24 ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าใน ลักษณะของธุรกิจรถยนต์ที่เป็นรถไฟฟ้านะครับปัจจุบันนี้เนี่ยในช่วงนี้เลยดีกว่าที่เราให้สัมภาษณ์ตอนนี้มีความผันผวนสูงมาก
อ่า ตอนนี้ โอ้โหร้อนแรงอ่ะฮอตมาก
คือต้องเรียกว่าปรับตัวปรับกลยุทธ์อะไรกันหลายๆอย่างนะครับ
อืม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 
ในเรื่องของปัจจัยราคาผมมองว่าเป็นส่วนสำคัญที่เกิดผลกระทบกับความรู้สึกความคิดของผู้บริโภคณปัจจุบันนี้
อืม อืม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 
นะครับ ทำให้ในช่วงกลางปีนี้เนี่ยการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคชะลอตัว
ครับ
จากความผันผวนของราคา
นั่นน่ะสิ เนี่ยมันน่าหนักใจไหมในฐานะพี่เป็นคนดูแลเหมือนกันพี่โน้ตก็เป็นคนดูแลโอ้โห
ครับ ครับ ครับ
ต้องบอกว่านี่ก็คือโชว์รูมใหญ่โชว์รูมหนึ่งเลยที่ในบ้านเรา
ครับครับ ครับก็ทาง GWM Iconic เรานะครับก็มีหน้าที่ที่จะสื่อสารให้ทางผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจถึงเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีเยี่ยม
ครับ อืม อืม
เป็นอย่างไร
อ่าอ่า
เราทำหน้าที่ในการสื่อสารแบบนี้ออกไป
อืม
ในเรื่องของตัวราคานั้นในเรื่องปัจจัยภาวะแวดล้อมภายนอกเราอาจจะไม่สามารถกำหนดได้
อืม
นะครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าทางแบรนด์ต่างๆก็พร้อมที่จะนำเสนอทีเด็ดกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์ของเขาที่ดีออกไป
อ่าฮะ อ่าอ่า อ่าฮะ
นะครับเพื่อให้ผู้บริโภคได้ตัดสินใจ แต่ภาวะของเรื่องของตัวราคา
อืม อืม
ผมมองว่ามันเป็นแค่ช่วงขณะหนึ่ง
อื ต้องแบบนี้ต่อ
ครับ
คือเราอะเราเป็นคนกำหนดเองอะไรไม่ได้
ครับ
มาจากบริษัทแม่
ใช่ครับ
และเราก็คือเป็นคนที่เป็นถ่ายทอดออกไปหรือเป็นคนที่จะต้องรับ
เป็นผู้สื่อสาร
สื่อสารออกไปให้กับผู้ซื้อหนักใจไหมพี่โน้ตแบบในฐานะเนี้ยเออ
ครับ แต่ต้องเรียนว่าจากประสบการณ์ที่เจอมาไม่หนักใจ
หนักใจไหม เออๆฮะ
ธุรกิจรถยนต์ที่เราเจอกันมา
อืม
ภาวะของการแข่งขันราคา
อืม
มีมาตลอด
อื
แต่ประสบการณ์ของเราบอกให้เรารู้ว่ามันเป็นช่วง
ม โอเค
อยู่ที่ใครจะเมนเทนการให้บริการที่ดีจนกระทั่งถึงวันหนึ่งที่ภาวะเรื่องราคามันนิ่งแล้ว
ครับ
ผู้บริโภคจะตัดสินใจเองว่าใครดี
มองโลกแง่ดีมากเลยอ่ะแบบเอ้ยโอเคถือว่าเป็นแบบมุมมองที่แบบดูแบบน่ารักนะในมุมของพี่เอ๋ว่ามันไม่ได้มาซีเรียสไม่ได้เครียด
ครับผม ครับ ครับครับ ครับ
มันยังเป็นช่วงช่วงหนึ่ง
ใช่
โอเคจากตรงนี้เนี่ยมันยังมีคนกังวลไหมรถไฟฟ้า
อืม ครับ
ว่าแบบเอ๊ะใช้แล้วจะมีปัญหาไหมแบตเตอรี่เป็นยังไงและของทาง GWM เป็นยังไงบ้างครับพี่โน้ต
ครับ คือความเข้าใจของลูกค้าทั้งผู้ใช้งานจริง
ครับ
และท่านที่ยังไม่ได้ใช้นะครับมีความกังวลแน่นอน
อืมอืม อืมอืม
แต่นวัตกรรมเรื่องของการผลิต
อืม
เทคโนโลยี
ครับ
มันพัฒนาตามมาเรื่อยๆอย่างจุดสุดท้ายที่เราจะเจอกันเรื่องของตัว
อ๋ออ่าฮะ
ค่าแบตเตอรี่ไฮบริด
ครับผม
ค่าใช้จ่ายที่คนกังวลนะเป็น
อาๆๆ เป็นอืมๆๆ
pain point เลย มันจะกลับมาเจอในจุดที่สมดุล
อืมโอเค
อย่างแน่นอน นะครับ ตอนนี้แบรนด์ของรถไฟฟ้าจากต่างประเทศจากจีนเองก็ดีประเทศอื่นเองก็ดีเพิ่งมาใหม่นะครับแต่จะเห็นได้ว่าข่าวเรื่องของการตั้งโรงงานการผลิต
อะฮะ อืม อืม
ทั้งตัวรถยนต์เองทั้งการส่งเสริมของภาครัฐเรื่องของแบตเตอรี่ไฮบริดเองก็ดีกำลังตามมา
อืม อืมๆๆๆ อา
มันจะกลับมาในอยู่ในจุดราคาที่สมเหตุสมผลสมดุลแน่นอนผมเชื่อว่าอย่างนั้น
ครับ อาๆๆๆ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่กังวลอยู่ติดตามข่าวให้ดีผมเชื่อว่าอีกไม่นาน
อืมๆๆ
จะอยู่ในภาวะที่พอใจที่จะซื้อตัดสินใจซื้อได้
ก็คือในเรื่องของการ maintenance ในหลายคนเป็นห่วงในเรื่องของค่าแบตเตอรี่ต่างๆมันจะมาอยู่ในจุดที่มันจะนิ่งและมันจะแบบไม่ได้แพงไม่ต้องกังวลอะไรมากขึ้น
ครับ ใช่ นิ่ง ถูกต้อง ถูกต้อง
คราวนี้คำถามเนี้ยเอ๋เชื่อว่าเราไม่ได้คุยเรื่องคำถามนี้มาก่อนเอ๋อยากมองว่าในรถในเครือของ
ครับ ครับ
GWM ที่เรามีอ่ะพี่โน้ตทั้งรถไฟฟ้าล้วนเอ่ยรถ plug-in รถไฮบริดเอ่ยหรือแม้กระทั่งข้างหลังเราที่เป็นแท้ง
ครับ ครับ ฮะ อ่า
เป็นยังไงในฐานะคนขาย
ครับ
หนักใจ ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งไหมแบรนด์ไหนแบรนด์หนึ่งไหม หนักใจบ้างไหม
ในทุก ยี่ห้อของภายใต้ Umbrella ของ GWM เนี่ย
ครับ
ผมมองว่าไม่น่าหนักใจนะเพราะว่าเขามี
เออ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 
character ของเขาโดยเฉพาะ
อืมอืมอืม
นะครับและเราเองสัมผัสทุกรุ่นนะครับเราได้ใช้งานจริงทุกวันทุกๆรุ่นเนี่ย
อืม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  อ่าอ่า
มั่นใจเลยว่าทั้งคุณภาพการผลิตเองก็ดีทั้งเทคโนโลยีที่เขาใส่มาเองก็ดี
อืม ครับ ครับครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย feeling ในการใช้งานจริง
อืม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 
มันตอบโจทย์
ชอบค่ะชอบรุ่นไหนคันไหนมากสุดเนี่ยได้ลองเออเอออยากรู้
ถ้าถามผม เอาจริงๆแล้วผมชอบ H6
เออ H6
อ่า
เฮ้ยทำไมเป็น H6 ผิดคาด
ไม่ ไม่เล็กไม่ใหญ่ไป
เออ
ขับสนุก
อ่าฮะ
ออกเดินทางแบบว่าต่างจังหวัดได้
อันนี้คือ H6 HEV เฉยๆหรือ Plug-in
ได้หมด
ได้หมด
H6 ทั้ง HEV ทั้ง
ทั้งคู่
PHEV
เออเออเออเพราะมันมีอัตราต้นเหมือนรถไฟฟ้ากดแล้วมาดึงแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องชาร์จใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ใช่ อัตราเร่งดีขนาดกำลังดีกระชับ
เออ เออ อ่าฮะ
ภายในห้องโดยสารกว้าง
อ่า
นะครับเดินทางเคยเอาไปใช้งานจริงแล้วเดินทางไปต่างจังหวัด
เออเออเป็นไง
รู้สึกขับสนุกไม่เหนื่อย
อ
อันนี้น่าจะตอบด้วยอายุด้วยมั้ง
ืม อ่าอ่าเออใช่
อายุประมาณแบบ
เพราะ
40
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
กลางๆอย่างเงี้ย มันต้องการไซส์ที่มันกำลังพอดีพอดีสำหรับครอบครัว
เออเออ งั้นเอ๋ต้องขอคอมเมนต์คันหนึ่งนี่ด้านหลัง 300กับ500
ครับผม ครับ อ่า ครับ
ในมุมมองของพี่โน้ตเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเอาแบบว่าใช้ในเมืองผมคงต้องมอง300นะ
เอ
เพราะรู้สึกว่ามันก็
อ
สนุกดี
อ่าฮะ เออ
ขับสนุกดี
รูปร่างด้วยไหมนะเออ
รูปร่างใช่ ก็เวลาใช้งานจริงอะครับแท้ง300เนี่ย
อือฮึ
ผมมองว่าสิ่งที่ผมได้จากการขับไปนะ
เออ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 
เรื่องของภาพลักษณ์ มันเป็นที่สะดุดตา
อ๋อ เออเพราะเราเป็นผู้บริหารมันก็ต้องแบบเออมี character นะ
ครับ ครับ
เออ
มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าสะดุดตา
อ่าฮะ
เวลาขับไปแล้วแบบเฮ้ยเวลาไปจอดคนแม่งมองเราเว้ย
เออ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 
เออภาพเราประเทศเทคโนโลยีเขาดีอยู่แล้วนะครับฟังก์ชันต่างๆโหมดการขับขี่
อืมอืมอืม อืมอืม
ที่เวลาผมเอาไปต่างจังหวัด
ครับ
มันตอบโจทย์อยู่แล้ว
เออ
และภายใน Interior Design ก็มันสื่ออะไรให้มันเห็นถึงแบบความแตกต่างจากรถทั่วไปในท้องตลาด
อ่า อ่าอ่าฮะเอออันนี้ดี
เออ ถ้าแท้ง 300ถ้าผมพูดถึง character มากกว่า
อืมอืมอืม
เพราะว่านวัตกรรมการขับขี่มันดีหมดอยู่แล้ว สิ่งที่ผมรู้สึกว่าประทับใจและได้รับจากแท้ง300คือ
อืม
character ครับ
นี่เอ๋มีคำถามที่ต่อจากนี้ซีเรียสขึ้น
ครับผม อ่า
ทุกคนเห็นแล้วว่าตอนนี้เป็นสงครามราคารถไฟฟ้าสงครามราคาแบบนี้โอเครถไฟฟ้าเราก็มีด้วยรถไฮบริดเราก็มีด้วย
ครับ ครับผมครับ ครับ อือฮึ ครับ
พฤติกรรมของคนซื้อมีการเปลี่ยนแปลงไหมพี่โน้ตจับได้ไหมในช่วงกลางปีใช่ที่เขาลดราคามา
ครับ เรื่องของราคาที่ผ่านมา มี
ลดเรากระทบอะไรบ้างไหม
มีต้องยอมรับว่ามีผลกระทบนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงราคาลดลงอย่างรวดเร็ว
อืม เออ
หนึ่งเลยเนี่ยสิ่งที่เราได้รับ feedback จากลูกค้าหน้างานคือความไม่เชื่อมั่น
เอา
นั่นเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
เออ
ความไม่เชื่อมั่นของแบรนด์รถต่างๆที่เป็นรถไฟฟ้า
ครับ อืม
นะครับผู้บริโภคกังวลเรื่องของราคาทั้งขายต่อ
อืม
ฉันซื้อแล้วจะติดดอยไหมที่เห็นตามสื่อโซเชียลต่างๆอันนี้เกิดผลกระทบแน่นอนนะครับแต่อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นแล้วว่า
อืมอืมอ่าใช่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  อืม
GWM ที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ย Ora Good Cat
อืม อืม
กับ Ora 07 เขามีข้อดีของเขามี character ของเขา
ครับ อืมฮึ อืมฮึ
ซึ่ง ไม่นานเมื่อสงครามราคาจบ ผู้บริโภคก็จะกลับมาเห็น มาพิจารณาในการตัดสินใจซื้อถึงข้อดีเหล่านี้
อืม เพราะว่าจุดเด่นของในตัวของ Good Cat อ่ะก็มีและยิ่งตอนนี้มาผลิตในบ้านเราแล้ว
ครับ ใช่
ราคามันก็ออกมาแบบและได้ข่าวว่ามีโปรโมชั่นช่วยผ่อนโปรอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ตอนนี้โปรโมชั่นดีมากโปรโมชั่นดีมากครับผม
เออ ก็เลยถ้าแบบว่าโอเคมันก็ไม่ได้ออกมาต้องมาลดราคาแข่งแต่มันมีโปรที่ทำโปรออกมาก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็ได้ข่าวว่า07ก็มีรุ่นย่อยเพิ่มเติม
ครับ ครับ ครับผม ครับ ใช่
ไอ้เจ้าตัว
ตัว Long Range Ultra ครับ
Long Range Ultra เออ นั่นมาอีก
ตอบโจทย์วิ่งยาวออปชั่นดีเออ
เออ นะฮะมันก็จะมีลูกเล่นมาเพิ่มก็ช่วยให้เราขายได้
ครับ
เขาเรียกอะไรช่วยให้เรามีอาวุธไปขายคนได้เยอะขึ้นอย่างนั้นนะเออนะครับ
ถูกต้องครับผมครับผมจริงๆแบรนด์ของ GWM นะครับ Great Wall Motor ประเทศไทยเนี่ยเท่าที่ทราบมานะครับ
อืมอืมอืม
กำลังอยู่ในช่วงที่เดี๋ยวปีหน้าคงจะต้องมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
อืมอืม อืม
ออกมาเขาเรียกว่าโดนจิตโดนใจผู้บริโภคในประเทศไทย
อ่า อ่าอ่าอ่า
ปลายปีนี้ก็คิดว่าจะมี
ก็ลุ้นอยู่
ที่ตามข่าวกันพี่เอ๋ก็น่าจะพอแพมๆมาบ้าง <laughs> ทราบข่าวมาบ้างแล้ว
ก็ญาติเขาอ่ะ มีญาติเขามาอีกแบรนด์หนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะมา
ใช่ใช่ นะครับ
พี่โน้ตเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างเห็นรูปร่างที่เราลงเห็นรูปของรูปข่าวสื่อไป test มาแล้วเหมือนกันลงรูปไปเออเป็นไงบ้าง
ผม เชื่อว่าทาง ผู้บริโภคผู้ใช้รถในกรุงเทพ
อืม อ่าฮะ
โดนใจแน่ๆโดนแน่ๆบอกเลย
นี่ แต่กำลังจะบอกว่าและโชว์รูมเราจะมีที่ไหนให้จอดอีกหนึ่งคันครับเนี่ย
แยบไว้ก่อน <laughs> มี พร้อมรองรับรถแบบโชว์ทุกโมเดลครับ
เอ๊ะอยากถามแบบนี้
ครับ
อันนี้คืออยากรู้ส่วนตัวเลยนะอันนี้คือ
ครับ
Great Wall เองเนี่ยมีแบรนด์ลูกอ่ะ
ครับ ครับ
หลายอันมากเลย
ใช่ครับ
ในฐานะที่เราต้องทำโชว์รูมเนี่ย
ครับ
แล้วเราต้องทำเผื่อไหมว่าเดี๋ยวคันนี้มาเดี๋ยวอนาคตจะมาอีกเนี่ย
อ๋อ
เราจะจอดรถกันยังไงให้โชว์ลูกค้า
ก็ คือในอนาคตถ้ามีแผนตัวโมเดล
ครับ
แบรนด์ย่อยออกมาอีกเนี่ยก็คงจะต้องมีการขยายปรับปรุงโครงสร้างโชว์รูมออกไป
เออเออเออ เออ เออ
ที่จะ display รถให้ได้ครบทุกคัน
ใช่ใช่
แต่ต้องเรียนอย่างนี้นะฮะทางผู้ชมว่าของ GWM Iconic รามอินทราเราเนี่ยเป็นที่ที่ตอบโจทย์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการหาประสบการณ์
อืม
ในการทดลองขับหรือดูรถยนต์ของ GWM ทุกรุ่น
ครับ
เรามีครบทุกรุ่น
อ่า
มีโชว์ทุกรุ่น test drive ทุกรุ่น
โอ้โห
ครบหมด ที่
เป็นที่ที่ครบมากเลยนะ
มั่นใจ เลยว่าจะลองรุ่นนี้รุ่นย่อยนี้มีหมด
มีหมด
ดูได้หมดครับผม
ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ใครชมแล้วกำลังตัดสินใจหรือกำลังลังเลเนี่ย
ครับ
ก็ลองแวะมาจริงๆเขาไม่ได้ห้ามนะออกรถที่ไหนก็ได้เพราะมันเป็นวัน
ได้ ครับ
ไพรซ์อยู่แล้ว
One Price Policy อยู่แล้ว
จะซื้อที่ไหนก็ได้จะลองที่ไหนก็ได้นะครับแล้วลองฟังดูว่าจากผู้บริหารเนี่ยคุณโน้ตเนี่ยเล่าให้ทุกเราฟังเนี่ยเรามั่นใจขนาดไหนแต่สำหรับพี่เอกนะถ้าทุกคนเห็นคอนเทนต์เนี่ยมาเจอที่เนี่ยตอบโจทย์เอหลายอย่างมีรถให้ครบสามารถมาทำรีวิวได้สามารถมาเห็นได้ลองขับได้อันนี้ก็เหนือแล้วและเข้ามาเรื่องของเราว่า
ครับ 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 ครับ
เพราะเหตุนี้ไหมเราถึงเป็นที่หนึ่งยอดขายเนี่ยดูสิเป็นอันดับต้น
ครับ ต้องโชว์ของนิดนึง
ยังไงพี่โน้ต
นะครับเราเข้า สู่เขาเรียกว่าในกระบวนการของการวัดประเมินผลประสิทธิภาพของยอดขายเนี่ย
ครับ อืม
ในช่วงปีที่แล้วซึ่งเราเรียกว่าเพิ่งเปิดตัว
ครับ อาๆๆๆ
แต่ว่าเราสามารถที่จะทำยอดขายให้เป็นโชว์รูมอันดับหนึ่งได้นะครับอันดับแรกสิ่งที่
เออ
ตอนที่ผมกับทาง owner
ครับผม
ท่านเจ้าของธุรกิจได้
อืม
คิด concept ไอเดียที่จะสร้าง
อือฮึ
คำว่า iconic เนี่ย
อืม
เราได้ คิด concept เรื่องของ DNA ของ Iconic ตั้งแต่ทีแรกก่อน
อื
DNA ของ
ม
Iconic ที่เราต้องการจะสร้างขึ้นมา
อืม ครับ
เพื่อตอบโจทย์การให้บริการคือพลังของคนรุ่นใหม่ย้ำเลย
อืม อ๋อคือคิดมาแล้วคือชื่อนี้คิดอ๋อโอเค
คิดก่อน ใช่นะครับคุณป๊อกกี้
อะฮะ
คงจะเคยให้สัมภาษณ์กับทางพี่เอ๋บ่อยนะครับคุณป๊อกกี้ที่เป็นท่านที่เป็นเจ้าของเนี่ย
อาเคยสัมภาษณ์มาอะฮะ ครับผม
คุยกับผมผมบอกว่า อยากจะได้พลังของคนรุ่นใหม่เพราะว่าในเครือเราของ
อืมๆ
เคคา กรุ๊ปเนี่ยเรามีหลายยี่ห้อมากนะครับ
ครับอามีหลายแบรนด์
ที่นี่เราอยากจะเริ่มต้นดึงคนรุ่นใหม่ที่บางครั้งอาจจะไม่ต้องมีประสบการณ์ทางด้านขายรถยนต์
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเราเอา
อาๆๆโอเค
DNA ของเราที่เราต้องการ
ครับ
กับตัวผลิตภัณฑ์ของ GWM ที่เขาใช้นวัตกรรม
อืม อืม
ในการช่วย
อืม
เทคโนโลยีในการช่วยการขายเพราะนั้นเราไม่จำแล้วเป็น
อืม
one price policy ด้วย
อะฮะๆๆ
เราไม่จำเป็นที่จะต้องการคนที่มีประสบการณ์ทางด้านขายรถยนต์มากมาย
อื
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของฝ่ายขายเนี่ยเราคัดเฉพาะคนรุ่นใหม่
มๆๆๆ
มีพลังมีความคิดสร้างสรรค์
โอเค อะฮะ
มีบุคลิกหน้าตาที่ดี
อาเราถึงเห็นน้องๆครั้งที่แล้วที่มาสัมภาษณ์ไลฟ์สดกับน้องๆเขาถึงแบบเออมี
เน้นแบบนี้เลย ครับผม
energy แล้วก็เล่ามีที่มามีเทรนน่งเทรนเนอร์นะพี่กิฟต์เนี่ยเป็นเทรนเนอร์เออ
ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนะครับคุณลูกค้าหรือผู้บริโภคที่มาแวะที่นี่เนี่ย
อือฮึ
สิ่งแรกที่จะได้รับแบบว่าอันดับแรกเลยคือจะได้เห็นค่าพลัง
อืม
ความเป็น มิตรไมตรี
ครับ
นะครับความสนุกสนานความยิ้มแย้มแจ่มใสและที่เนี่ยเราเป็นเขาเรียกว่า
อ๋อ
entertainment showroom <laughs> ต้องบอกงี้
เฮ้ยยังไงยังไงยังไง
entertainment showroom น้องๆเข้ามาบอกผมบอกโอ้โหพี่โน้ตจัดกิจกรรมโคตรบ่อยพี่โน้ตจ้างนักดนตรีนักร้องอาหารมากมายเลย
อะฮะ เออๆเฮ้ยจริงเหรอ
น้องๆเลยบอกว่าพี่โน้ตงั้นเราเป็น entertainment showroom เถอะ
อ๋อโอเค
คือลูกค้าเข้ามาจะเจอแบบแสงสีเสียงความสนุกสนานการให้บริการที่ดีการต้อนรับที่อบอุ่นเป็นมิตรภาพ
ทุกวันไหนมีเสาร์เป็นเสาร์อาทิตย์หรือว่าเป็นทุกยังไงครับ
คือโชว์รูมอีเวนต์เรามีทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ
อ๋อโอเค
ก็จะมีการจัด test drive นะครับมี
อะฮะ
ขนมนมเนยต้อนรับนะถ้าเป็นอีเวนต์ใหญ่ก็จะมีจัดศิลปินนักร้องอะไรเงี้ย
เออ โอเค
มีแบบเขาเรียกว่านักร้องมาขับกล่อมบรรเลงนะครับและทุกวันเสาร์ในแผนกของศูนย์บริการเรามี special menu
อา ครับ อ๋อ
ที่เห็นตามสื่อโซเชียลตอนนี้แหละที่ลูกค้าโพสต์ว่าทานอาหารอิ่มอร่อยครบในที่นี้ที่เดียวก็คือที่นี่
โอเค โอเคๆ อาๆๆๆใช่ครับถ้าเกิดทุกคนหิวๆนี่ก็ขับรถแวะมานะครับเนี่ยมามีมาม่งมาม่านะ
ครับผม ต้องให้แวะมาวันเสาร์ อยากให้แวะมาวันเสาร์
เห็นแล้วหอมกลิ่นเลยตอนเนี้ย <chuckles> เออ
โอ้ย ทุกวันเสาร์นี่คือแบบเมนูจัดเต็มมากของคาวหวานน้ำขนมเครื่องดื่มครบหมด
โอเค เออ นี่คือนโยบายเป็นนโยบาย
ใช่ ใช่
เลยทำให้ ลูกค้าที่ได้มีโอกาสแวะมาบอกต่อ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็วนเวียนกลับมาซื้อเออ
ใช่ ครับผมขอย้อนกลับมาเรื่องของความเป็นอันดับหนึ่งก่อน
เอออันนี้ ครับผม
เมื่อกี้นะครับ DNA ที่เราสร้าง
อืมอืมอืม
เราต้องการพลังของคนรุ่นใหม่สดใสไปแล้ว
อ่าฮะ
นะครับในส่วนที่2ที่เป็นปัจจัยสำเร็จก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่า
อืม
know how
อืม
ความรู้นะครับ
อือฮึ
ประสบการณ์จากเคคากรุ๊ป
อือฮึ อืม
นะฮะตัวผมเองอยู่กับเคคากรุ๊ปมานานมากแล้วนะครับ
ครับอืม
องค์ประกอบเหล่านี้หล่อหลอมให้เวลาเคคากรุ๊ปเรา
อะฮะ
จะเริ่มสร้างหรือกำหนดนโยบายอะไร
อืมอืม
มันจะมี know how ความรู้ติดมาด้วย
อืมอืมโอเค
นะครับ ก็คือท่านผู้บริหารบรรดาเจ้านายผมต้องบอกงี้ดีกว่า
ครับผมอะฮะ
ท่านมีประสบการณ์มากมายอยู่แล้ว
ครับ
ก็จะมาโค้ชให้ว่าดำเนินธุรกิจ
อืม
แบบนี้เหมือนกับเรามี
อืมอืม
ข้อสอบทางลัดมาก่อน
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
โอเค
ไม่แปลกใจว่าทำไมในช่วงระยะเวลาแค่1ปี
อืม
เราถึงขึ้นมาเป็นที่1ได้ทันที
เพราะเรามีประสบการณ์ต้องบอกแบบนี้ว่าถึงแม้ที่เนี่ยจะเปิดเพิ่งเปิด
เพิ่งเปิด
แต่ว่าประสบการณ์ที่อยู่ในวงการ
ครับ
การรถยนต์อย่างเงี้ย
รถยนต์ ครับ30ปีบวกๆใช่ครับ
มันมานานแล้วก็เลยมาส่งผลอันเนี้ยทำให้เราอ่ะมั่นใจได้เพื่อนๆที่ชมอยู่ก็อาจจะมั่นใจได้เลยว่าแบบเออเฮ้ยที่นี่
ครับ
แบบมีการรองรับและที่สำคัญที่นี่มี
ครับ
Body and Paint ด้วยถูกไหมครับเออก็คือแทบจะครบวงจรลูกค้าที่ซื้อเนี่ยสามารถได้ทั้งแบบโอเคศูนย์ซ่อมบริการต่างๆใช่ไหมเออศูนย์ซ่อมก็โอเค
ถูกต้องครับถูกต้องเลยครับผม ใช่ครับ ครับ มีศูนย์ซ่อมศูนย์ซ่อมที่แบบว่าโอ้โหลิฟต์ยกรถนะครับทีมงาน
ใช่ เออๆ
ช่างเองค่าประสบการณ์อันนี้กล้าพูดได้เลยว่า
ๆอะฮะ
GWM Iconic รามอินทราเป็นที่ที่สามารถ
อื มๆๆ
แก้ไขงานปัญหาให้
อืมๆนี่
ได้จบ ดีที่สุดต้องบอกงี้ดีกว่า
อะฮะ
ครับผม
โอเคอันเนี้ยเราฟังมาถึงตรงเนี้ยมั่นใจได้แล้วแต่สั้นๆช่วงท้ายนะครับเราไม่ได้คุยนานเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาพี่โน้ตมาคุยแบบบ่อยๆแต่ครั้งเนี้ยเลยอยากจะเอามาต่ออีกทีนึงเรื่องของวิสัยทัศน์
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ในเรื่องของในอนาคตแผนธุรกิจในอนาคตของเราพี่โน้ตมองมีเป้าหมายในการเติบโตของเรายังไงบ้างเอ่ย
ครับ ครับ แน่นอนว่าเราจะต้องพัฒนาควบคู่นะครับไปกันกับทาง
ครับ
Great Wall Motor ประเทศไทยด้วยนะครับ
อืมๆๆ
ในอนาคตเนี่ยผมมองว่าน่าจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆที่มีนวัตกรรม ออกมาให้ผู้บริโภค
อืม อืม
ได้ชมอีกเยอะเลยรวมถึงการพัฒนา
อืมอืมๆ
เทคโนโลยีใหม่ๆ
ครับ
นะครับในการเข้าถึงการขาย
อือฮึ
ส่วนตัว Iconic ของเราเองเนี่ยนะครับแน่นอนว่าน้องๆจะต้องโตไปด้วยกันกับ
อืม
นวัตกรรมนโยบายเหล่านี้นะครับ
ทีมงาน
ใช่
อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ Iconic เราต้องการจะเป็นที่ที่ให้ค่าประสบการณ์ที่ดี
ครับ อือฮึ อือฮึ
นะครับแก่ลูกค้าให้การสื่อสารของเรา
อือฮึ
ให้ผู้บริโภคได้รู้จัก GWM
อืมอืม
ในทุกมิติในข้อดีในมาตรฐานของตัวรถยนต์
อือฮึ อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นตอบพี่เอเลยว่าในอนาคตเนี่ย Iconic เราจะสื่อ
อือฮึ
ให้กับคนทั้งประเทศกับคนกรุงเทพได้เห็นถึงข้อดีเหล่านี้มากขึ้น
ก็คือถ้าใครอยู่ ย่านรามอินทราบางเขนนะครับนวมินทร์ก็จะง่ายแล้วมันก็จะตอบโจทย์อันนี้คือ
ครับ ครับ ครับผม
area ใกล้ๆ
แค่ area นี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วลูกค้าของ
อ่าฮะ
Iconic มันกว้างไปถึงต่างจังหวัดนะพี่เอ๋
อืม เออเมื่อกี้ในตอนช่วงที่เราไลฟ์สดน้องยังบอกเลยว่าเอารถไปให้แบบไกลแบบต่างจังหวัดเออ
เออ ครับ ต่างจังหวัด เนื่องจากเป็น one price policy ลูกค้าจะติดว่าเอ๊ะ ฉันจะซื้อข้างบ้านก็ได้
เออ
ได้แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกแต่ถ้าในเรื่องของการตอบโจทย์เรื่องเทคนิคความรู้ความเป็น expert
ครับผม อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็อยากให้ลองทดลองใช้บริการเรา
อ่าอ่า
อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลหรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเราดูแลสบายมากต้องบอกเลย
ครับผม ถึงแม้เราไปพี่โน้ตเขาไม่ซื้อเราพี่โน้ตก็ยังยอมเอ้ยโอ้โห
ครับ ไม่เป็นไรเลยโอ้โห คือจริงๆสิ่งที่ผมต้องการสื่อในปีนี้กับปีถัดไปเนี่ยต้องการให้ผู้บริโภครู้จัก
อ่าฮะ
Iconic มากกว่านี้
อืมอืมช่วงท้ายอันนี้น่าจะหนักแล้วคำถามนี้
ครับ ครับผม ครับครับ
พี่โน้ตเตรียมรับมือกับในการแข่งขันในอนาคตไหมที่ตอนนี้มีรถหลายค่ายฝั่งรถไฟฟ้า
ครับ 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 ครับ
ก็จะมา
ครับ
แล้วก็ฝั่งในตัว รถที่เป็นค่ายญี่ปุ่นเดิมเองก็มีการปรับตัว
อืม ครับ
การแข่งขันมันจะดูแบบแน่นมากเราพี่โน้ตจะยังไงรับมือไหว
อันดับแรกเลยนะครับเรา
ครับ
ต้องให้ทางทีมงานของเราเองเนี่ยนะครับน้องๆของ
อืม
Iconic เราเองเนี่ย
อืม
มีความรู้ความเข้าใจทักษะ ที่
อ๋อ
แน่นปึก
อ่าฮะ
อันดับแรกก่อน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแบรนด์เราดีอยู่แล้วรถยนต์เราดีอยู่แล้ว
อืม อืม
ทีมงานเราเป็น expert
อืม
นะครับมีความรู้เป็นอย่างดีเยี่ยม
อืม
ไม่กลัวเลย
ก
ถ้า
็
เรามั่นใจในแบรนด์เราอยู่แล้วเพราะฉะนั้น จะแบรนด์ไหนมาก็ตามจะทุบราคาอีกเราก็ไม่กลัว
อ่าฮะ โอ้โห อ่ะนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ได้ชมตอนนี้น่าจะมั่นใจนะครับกับในตัวของแบรนด์
ครับ
GWM นะครับแล้วก็อยากให้มั่นใจในตัวของศูนย์นะครับ
ครับ
การให้บริการของ GWM Iconic รามอินทราด้วยนะครับวันนี้ได้นำพี่โน้ตผู้บริหารนะครับที่ดูแลปกครองน้องๆที่เราต้องมาไลฟ์สดที่นี่บ่อยต้องขออนุญาตเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดมาพูดคุยกันอีกที่นี่หลายๆ
ครับ อืม ยินดีครับ ยินดีครับ
ครั้ง วันนี้ก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้เห็นมุมมองของทางผู้บริหารที่นี่บ้างทิ้งท้ายฝาก
ครับ
channel ของทางนี้หน่อยสิ
มีติดต่อได้ทางทุกสื่อช่องทางนะครับถ้าเป็นเบอร์โทรก็
ครับ อ่าฮะ
0868745555 นะครับ
นี่
Line @GWM Iconic ICONIC
นี่ฮะ
Facebook YouTube นะครับพิมพ์คำว่า GWM Iconic เจอหมดเลย
นี่ ก็พิมพ์เข้ามานะครับ ก็จะได้ติดตามกับพี่โน้ตได้ติดตามน้องๆ
ครับ
ทีมที่พี่โน้ตพูดถึงนะครับ น้องๆหลายคนเก่งๆทั้งนั้น
เห็นพลังของความน่ารักความสดใสพลังของคนรุ่นใหม่ต้องดูทางเรา
ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็แวะมานะครับ เอาล่ะขอบคุณพี่โน้ตเลยนะครับ ที่แวะมาพูดคุยกับพี่เอ๋ในตัวเล่าเรื่องรถทอนะครับ
ยินดีครับ ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอ๋และทีมงานเล่าเรื่องรถเราด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่เราจะมีเรื่อง
ครับผม
ต้องบอกว่าแปลกๆแบบนี้นะ <laughs> มารีวิวผู้บริหารรีวิวน้องๆเซลล์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
ครับ
วันนี้ต้องขออนุญาตไปแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไร ฝากติดตามกัน วันนี้ก็ไปแล้วนะ เราสองคนครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับพี่โน้ตครับ
บสวัสดีครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ